สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีทรงเปิดและทอดพระเนตรงานเทศกาลโคนมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในการนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดโคนมพระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ด้านกิจการโคนมและอุตสาหกรรมนมโดยงานเทศกาลโคนมแห่งชาติองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสคจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานอาชีพการเลี้ยงโคนมให้แก่ปวงชนชาวไทยและเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการอุตสาหกรรมโคนมได้แลกเปลี่ยนทัศนคติและเทคโนโลยีซึ่งกันและกันภายในงานมีการแสดงนิทรรศการวิชาการด้านโคนมในหัวข้อระบบการเลี้ยงโคนมแบบยั่งยืนการเผยแพร่ความรู้ด้านเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมนมเพื่อพัฒนาการผลิตโคนมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอาทิการใช้ฮอร์โมนเพื่อควบคุมการตกไข่การผลิตตัวอ่อนจากการโคลนการประกวดโคนมหกประเภทชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งในปีนี้มีโคนมกว่าสองร้อยตัวจากทั่วประเทศเข้าประกวดการแข่งขันนำเสนอแนวความคิดของนักศึกษาภายใต้หัวข้อนมสดดีกว่าคุณค่ามากมากหลายดื่มได้สนิทใจปลอดภัยทุกหยด นอกจากนั้นยังมีการแสดงต่างๆอาทิการรีดนมโคการแสดงบ่วงบาทซึ่งจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมศกนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งสภาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ขอพระราชทานทุนเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาพัฒนาสังคมและการจัดการสิ่งแวดล้อมแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาพัฒนาทรัพยากรมนุษย์แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโอกาสนี้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกจำนวน สองพันสี่ร้อยสิบห้า คนและพระราชทานพระราโชวาทใจความสำคัญเกี่ยวกับข้อคิดที่ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานพัฒนาว่า สังคมเป็นองค์รวมที่ประกอบขึ้นจากส่วนต่างๆ การพัฒนาสังคมจึงต้องกระทำให้พร้อมกันทุกส่วน และต้องให้ประสานสอดคล้องกันทุกด้าน ผู้ปฏิบัติงานพัฒนาที่มีความรู้ความชำนาญแตกต่างกัน จึงต้องร่วมมือร่วมงานกันอย่างเต็มกำลัง โดยแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดกันด้วยใจที่เปิดกว้าง และด้วยความมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกันอย่างแท้จริง โดยถือประโยชน์ส่วนรวม คือความเจริญมั่นคงของสังคม และประเทศชาติเป็นเป้าหมาย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทอดพระเนตรภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องพระพิฆเนศ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติไปยังโรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์ศูนย์การค้าสยามพารากอนทอดพระเนตรภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องพระพิฆเนศซึ่งเป็นภาพยนตร์การ์ตูนที่โด่งดังทั่วโลกในขณะนี้สร้างโดยบริษัทเชมารูแอนิเมชั่นเมืองมุมไบประเทศอินเดียมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระพิฆเนศเทพในศาสนาพราหมณ์ตั้งแต่กำเนิดจนถึงเหตุการณ์ที่ทำให้มีเศียรเป็นคชสารมีความเฉลียวฉลาดและพละกำลังมหาศาลโดยเป็นภาพยนตร์ที่เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้และจะเป็นแรงบันดาลใจในการก้าวผ่านอุปสรรคและสร้างความสำเร็จในการดำเนินชีวิตทั้งนี้พระพิฆเนศถือเป็นเทพแห่งความเฉลียวฉลาดและโชคลาภซึ่งเชื่อว่าสามารถช่วยให้ผู้ที่ศรัทธาก้าวผ่านอุปสรรคทั้งปวงได้
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทอดพระเนตรการดำเนินงานของบริษัทฮอนด้ามอเตอร์จำกัดประเทศญี่ปุ่นและเสด็จไปยังเมืองฮาโกเน่
วันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังบริษัทฮอนด้ามอเตอร์จำกัด กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น โดยมีนายทาเคโอะ ฟุกุอิ ประธานกรรมการบริหาร และ ซี อี โอ บริษัทฮอนด้ามอเตอร์จำกัด ประเทศญี่ปุ่น นายอดิศักดิ์โรหิตสุน รองประธานกรรมการบริหารระดับสูง บริษัทเอเชียนฮอนด้ามอเตอร์จำกัด และคณะเฝ้ารับเสด็จบริษัทฮอนด้ามอเตอร์จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยนายโชอิชิโร่ฮอนด้า ซึ่งดำเนินธุรกิจด้วยรถจักรยานยนต์ ปัจจุบันเป็นหนึ่งในบริษัทผลิตยานยนต์ชั้นนำของโลก ในการนี้ได้ทอดพระเนตรการทำงานของหุ่นยนต์อาซิโม นวัตกรรมหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ที่ล้ำยุคที่สุดในโลก ซึ่งคิดค้นและพัฒนาขึ้นโดยบริษัทฮอนด้ามอเตอร์จำกัด ที่ต้องการเห็นหุ่นยนต์เป็นเพื่อนร่วมงาน และเป็นเพื่อนกับมนุษย์ในอนาคตโดยมีขนาดความสูง หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบสี่ กิโลกรัม มีการติดตั้งเทคโนโลยีการเคลื่อนที่อัจฉริยะ iWalk ที่สามารถทำให้อาซิโมเดินด้วยสองขาอย่างคล่องแคล่วนุ่มนวล นอกจากนี้ยังได้ติดตั้งระบบสมองกลอัจฉริยะที่สามารถทำให้เข้าใจ รับรู้ลักษณะท่าทางของมนุษย์ รวมทั้งสามารถตอบสนองด้วยการเคลื่อนไหว และมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ได้อย่างอิสระ อาทิ สามารถทักทายบุคคลที่กำลังเดินเข้ามาหา จับมือทักทาย เดินไปตามทางที่ได้รับการชี้แนะ หลบหลีกสิ่งกีดขวาง จำหน้า และเรียกชื่อของบุคคลต่างๆ ปัจจุบันยังได้รับการพัฒนาให้มีศักยภาพเพิ่มขึ้น เพื่อความคล่องตัวในการช่วยเหลือและอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง หก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปัจจุบันอาซิโมมีหน้าที่ช่วยงานด้านต่างๆ ที่สำนักงานฮอนด้าประเทศญี่ปุ่น เช่น ต้อนรับและนำผู้มาเยือนไปยังห้องรับรอง พร้อมติดตามเรียกผู้ที่มีคนมาติดต่อ ให้บริการด้านข่าวสาร เสิร์ฟเครื่องดื่ม และยกของที่มีน้ำหนักเบาเป็นต้น ก่อนเสด็จกลับได้ทอดพระเนตรนวัตกรรมล่าสุดที่พัฒนาขึ้นโดยวิศวกรของ Honda เพื่อร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมของโลก อาทิ รถยนต์ไฮบริดรุ่น Insight ที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์แก๊สโซลีนและมอเตอร์ไฟฟ้า รวมทั้งรถยนต์เซลล์เชื้อเพลิงรุ่นใหม่ที่ใช้ไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิง และไร้มลพิษ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และใช้งานได้จริงบนท้องถนน นอกจากนี้ยังได้ผลิตโซลาร์เซลล์แบบฟิล์มบาง สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าโดยไม่ก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เพื่อช่วยลดภาวะโลกร้อนอีกด้วย เวลา สิบสองนาฬิกา เสด็จไปยังโรงแรมพาร์คเพื่อเสวยพระกรยาหารกลางวัน ร่วมกับศิลปินอิสระ และศิลปินของสมาคมแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมนานาชาติญี่ปุ่น ในโอกาสนี้ นายฟูมิทากะอิชิคาวะ ถวายเงินสมทบทุนโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูกสภากาชาดไทยในพระอุปถัมภ์ด้วย จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีเสด็จออกจากโรงแรมอิมพีเรียลที่ประทับ เพื่อประทับรถยนต์ที่นั่งเสด็จยังเมืองฮาโกเน่ จังหวัดคานากาวะ อยู่ห่างจากกรุงโตเกียวไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เป็นเมืองท่องเที่ยวตากอากาศริมทะเลที่สวยงามของญี่ปุ่น ที่มีภูเขาไฟฟูจิ ซึ่งเป็นภูเขาที่สูงที่สุดของญี่ปุ่นเป็นฉากหลัง และยังมีบ่อน้ำพุร้อนหลายแห่ง จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นิยมของชาวญี่ปุ่นและชาวต่างชาติ และเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกา ได้เสด็จถึงยังโรงแรมที่ประทับ ปรินซ์ฮาโกเน่ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน